ราคาทองคำตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ได้รับแรงหนุนต่อเนื่องนะครับจากเรื่องในตะวันออกกลางแล้วก็เรื่องของรัสเซียนะครับที่ทางสหรัฐมีการแบนพลังงานล่าสุดไปในช่วงท้ายของคุณโจไบเดนนะครับก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยโอ้โหพุ่งขึ้นมาจากความกังวลของนักลงทุนว่าอาจจะทำให้ราคาพลังงานเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเพราะล่าสุดคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็หลังจากเข้าปุ๊บเขาประกาศเร่งกำลังการผลิตน้ำมันภายในประเทศอ่าซึ่งอันนี้ก็จะช่วยบรรเทาราคาน้ำมันลงมาได้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับก็อาจจะทำให้ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยลดลงไปนะครับก็เลยทำให้ทองคำอาจจะขึ้นได้แบบช้าๆนะครับนั่นหมายความว่าเงินเฟ้อที่กังวลกันว่ามันจะขึ้นขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ขึ้นอย่างที่คิดนะครับมาดูทองคำเก้าห้าบ้านเราหน่อยดีกว่านะครับก็ยังแกว่งเป็นไซด์เวย์นะครับก็เนี่ยอย่างที่บอกไปคราวก่อนหน้าเป็นยังไงถ้าไม่มีโควิดหรือสงครามอะไรก็มาเพิ่มอีกมันก็น่าจะแกว่งในลักษณะเหมือนปีที่แล้วนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ย่อขึ้นมาแล้วก็ย่อทีนี้กรอบค่อนข้างชัดเจนก็หาจังหวะขายทำกำไรก็แล้วกันสำหรับใครที่มีของอยู่แล้วจังหวะย่อมาค่อยทยอยซื้อสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับครั้งนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สำหรับในวันนี้หากใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ